หงส์เสียมิลเนอร์และเกต้าเจ็บสังเวยชัยเหนือผีแดง หงส์แดงลิเวอร์พูลต้องเสียผู้เล่นจากอาการบาดเจ็บ2รายในเกมแดงเดือดที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด5-0 เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หงส์แดงเก็บชัยชนะในศึกแดงเดือดได้แบบขาดลอยที่สุดอีกนัดด้วยการบุกไปฝังปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด5-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาแต่ทว่าพวกเขามีผู้เล่นบาดเจ็บในนัดนี้ถึง2ราย ในครึ่งแรกเจมส์มิลเนอร์นั้นเสียจังหวะเองจากการจ่ายย้อนหลังของแอนดรูโรเบอร์สันจนทำให้เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อขาซ้ายและลงเล่นต่อไม่ไหวส่งผลให้ลิเวอร์พูลนั้นต้องส่งเคอร์ติสโจนลงมาเล่นแทนในนาทีที่ 25 ส่วนในช่วงครึ่งหลังนาบีเกตาคนยิงประตูแรกของทีมก็ได้รับบาดเจ็บหนักถึงขั้นต้องถูกหามใส่เปลออกจากสนามในนาทีที่ 60 หลังจากที่ถูกปอป็อกบาตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในช่วงครึ่งหลังสไลด์เปิดปุ่มแบบขาคู่เข้าใส่อย่างจังซึ่งกองกลางของปีศาจแดงก็ได้รับใบแดงในจังหวะนี้หลังจากที่แจกใบเหลืองในตอนแรกแล้ววิ่งไปเช็ค VAR อีกรอบสุดท้ายแล้วผู้ตัดสินก็ตัดสินใจให้ใบแดงกับปอป็อกบาไล่ออกจากสนามไป ส่วนทางด้านของฟาบินโญกองกลางของหงแดงนั้นไม่มีชื่อลงเล่นในนัดนี้เนื่องจากเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บหัวเข่าทำให้หลุดโผจากเกมแดงเดือด ฟาบินโญกองกลางทีมชาติบราซิลของลิเวอร์พูลนั้นมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าทำให้ตัวเขาไม่มีชื่อช่วยทีมในศึกแดงเดือดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ฟาบินโญไม่มีชื่อทั้งในตำแหน่งตัวจริงและตัวสำรองของลิเวอร์พูลในเกมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกแดงเดือดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สโมสรลิเวอร์พูลได้ออกมาระบุถึงการขาดหายไปของฟาบินโญว่าเจ้าตัวมีอาการเจ็บที่หัวเข่าจากการกระแทกที่เกิดขึ้นจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในนัดที่ลิเวอร์พูลบุกชนะแอตเลติโกมาดริดเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นได้รายงานว่าอาการบาดเจ็บดังกล่าวไม่ได้รุนแรงและไม่น่าจะต้องพักนานอะไรแต่ก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าจะกลับมาเล่นในเกมนัดต่อไปได้อย่างแน่นอนหรือไม่ โดยสำหรับโปรแกรมหลังแดงเดือดของลิเวอร์พูลนั้นคือพวกเขาจะต้องลงเล่นในเกมคาราบาวคัพโดยจะเป็นการบุกไปเยือนเปรสตันในวันพุธที่ 27 ตุลาคมต่อด้วยเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยจะเป็นการพบกับไบรตันในวันเสาร์ที่ 30 ตุลาคมนี้ เจอร์เก้นคล็อปยอมรับไม่ได้คิดฝันมาก่อนว่าลิเวอร์พูลจะยำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขาดลอย 5-0 เจอเก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์หลังเกมแดงเดือดแบบถ่อมตัวว่าไม่คิดไม่ฝันว่าจะพาลูกทีม บุกมากำชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แบบขาดลอย5-0 จะให้ผมพูดยังไงดีล่ะผมคาดเอาไว้หรือเปล่านะหรอไม่เลยแต่พวกเราจบสกอร์ได้บ้าดีแท้พวกเราไล่กดดันสูงเราชนะได้ในการแย่งบอลและพวกเราก็ได้ประตูอย่างน่ามหัศจรรย์ ผมบอกในช่วงพักครึ่งว่าเราสามารถเล่นกันได้ดีกว่านี้พวกเราเริ่มเกมได้อย่างยอดเยี่ยมและเราไม่เปิดโอกาสให้พวกเขาพวกเรา control เกมได้หลังจากได้ประตูที่ 5 ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่พยายามทำประตูเพิ่มนะแต่พวกเราพยายามไม่ให้มีใครบาดเจ็บเพิ่ม ผลลัพธ์มันบ้ามากผมถูกถามว่ามันเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์หรือเปล่านักเตะสร้างวีรกรรมได้ดีมันเป็นเรื่องที่พิเศษแต่ผมไม่ได้ฉลองอย่างบ้าบออะไรพวกเราต้องเคารพคู่แข่งพวกเราโชคดีในบางจังหวะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของพวกเขา สำหรับอาการบาดเจ็บของเจมิลเนอร์และนาบีเกตาที่ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามนั้นกุนซือชาวเยอรมนีได้เปิดเผยว่า มิลเนอร์นั้นได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเขารู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ปกติ ส่วนนาบีเกตายังคงต้องรอดูกันอีกทีเขามีปัญหาที่หน้าแข้งของเขา พร้อมกันนี้เจอเกนคล็อปได้กล่าวถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์ด้วยว่าซาลาห์สร้างปัญหาให้ฝ่ายตรงข้ามตลอดเวลาเขาสนุกกับการเล่นฟุตบอล ผมรู้ว่าเขาต้องการเล่นให้พวกเราไปจนเลิกผมรู้สถานการณ์ดี พวกเราแพ้ที่วิลล่าพวกเราเรียนรู้เราเคยโดนพาเลตขยี้และผลลัพธ์ไม่น่าประทับใจ ผมวิเคราะห์เกมพวกเราสามารถเล่นกันได้ดีกว่านี้และพวกเราก็มีสมาธิกับมัน สกอร์5-0 ไม่อาจทำให้ผมแฮปปี้มากไปกว่านี้ได้อีกแล้วมันยอดเยี่ยมและมันเจ๋งมากจริงๆแน่นอนว่าพวกเราเคยแพ้มาบ้างแต่มันไม่สำคัญพวกเราชนะในวันนี้ดังนั้นพวกเราจะดื่มเบียร์ฉลองตอนกลับบ้าน เจอเก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ซาลาห์ออกโรงกระตุ้นเพื่อนหงส์เดินหน้าชนะต่อเพื่อคว้าแชมป์ให้ได้ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลออกโรงปลุกเร้าเพื่อนร่วมทีมให้เดินหน้าเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะคว้าแชมป์ให้ได้หลังเพิ่งบุกถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด5-0 หงส์แดงลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มสุดพระกาฬอีกนัดด้วยการบุกเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้5-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแดงเดือดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวยิงทีมชาติอียิปต์นั้นสามารถทำแฮตทริกได้ในเกมนี้ด้วย โมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่สามารถยิงประตูให้หงส์แดง10นัดติดต่อกันได้กล่าวว่าการเอาชนะได้ถึง5-0ที่นี่นั้นมันยิ่งใหญ่มากเลยพวกเราทราบดีก่อนเกมว่ามันจะเป็นงานยากถ้าหากพวกเราไม่ได้เล่นเกมของตัวเอง ดังนั้นพวกเราก็ต้องเล่นกันให้เต็มร้อย เราแค่พยายามเล่นฟุตบอลของตัวเอง เล่นระหว่างลายเพื่อสร้างโอกาสมากขึ้น พวกเราทำได้และพวกเราก็โชคดีที่ยิงประตูได้ด้วย ตราบใดที่ทีมของพวกเรายังเอาชนะไปได้เรื่อยๆ ผมก็รู้สึกมีความสุข พวกเรารู้ว่ามันมีอะไรที่จำเป็นสำหรับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เราทำแบบนี้ได้เมื่อ2 ปีก่อนและนี่คือชัยชนะที่สำคัญ พวกเราพยายามที่จะเอาชนะในทุกนัด และก็พยายามจะคว้าแชมป์ให้ได้ เราคิดอยู่ในหัวตั้งแต่ปรีซีซั่นว่าพวกเราจะต้องคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก และหวังว่าพวกเราจะลุยไปให้ได้ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวยิงทีมชาติอียิปต์ให้สัมภาษณ์ แกรี่ยอมรับสุดช็อกที่ผีโดนหงส์บุกยำเละคาบ้าน แกรี่เนวิลอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่าตนเองนั้นช็อกสุดๆ ที่เห็นทีมเก่าพ่ายแพ้คาบ้านให้กับลิเวอร์พูลแบบยับเยิน 5-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา นาบี้เกตา ดิโกโชตาและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ช่วยกันทำประตูให้กับหงส์แดง บุกเอาชนะผีแดงถึงโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยเป็นการบุกชนะที่นี่ด้วยสกอร์ที่ดีที่สุดของทีม ซึ่งทางแกรี่เนวิลก็ยอมรับว่ารู้สึกช็อกกับผลการแข่งขันในเกมนี้ และคิดว่าคงจะไม่มีอะไรที่เลวร้ายไปกว่านี้อีกแล้ว ผมไม่คิดว่าจะมีอะไรที่เลวร้ายไปกว่าวันนี้อีก ไม่ว่ามันจะแย่สักแค่ไหนในนัดนี้ หรือระยะห่างของสองสโมสรในช่วง 45-50 ปี มันเป็นเกมที่อัดแน่นอยู่เสมอ แกรี่กล่าวผ่าน Sky Sport News วันนี้มันช็อกสุดๆไปเลย จังหวะมันไม่น่าจะแย่ไปมากกว่านี้อีกแล้ว เพราะตอนนั้นมันสร้างมา 2-3 สัปดาห์แล้วกับสิ่งที่ผมเรียกว่าครึ่งทีมที่ดี ทันทีที่พวกเขาเล่นเป็นทีมที่ดี พวกเขาก็โดนจัดการฉีกเป็นชิ้น โดนรื้อกระจุย และผมไม่คิดว่าพวกเขาจะเล่นแบบนั้น ผมคิดว่าพวกเขาจะเปลี่ยนสวิตช์แต่คุณก็สามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้ในเกมฟุตบอล กลุ่มนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทบไม่วิ่งกัน พวกเขาเป็นหนึ่งในทีมที่วิ่งน้อยที่สุดในลีก เรารู้จากสถิติที่เห็นในทุกสัปดาห์ และไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่าการบอกว่า คุณเป็นหนึ่งในทีมที่แย่ที่สุดและมันจะง่ายต่อการต่อกรด้วย นั่นเป็นสิ่งที่สะท้อนความแย่ของผู้จัดการทีม ทีมสตาฟและนักเตะของทีม แกรี่เนวิลตำนานกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าหลังจากนี้ลิเวอร์พูลของเราจะเก็บชัยชนะต่อเนื่องและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในตอนท้ายของฤดูกาลได้หรือเปล่า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ